วันนี้เราจะทำแซนด์วิชกันนะคะทุกคน
มีวิธีหนึ่งมีวิธีหนึ่งพี่อิ๋มโทษนะ
นี่ อันนี้มันจะมีถ้วย
และหญิงยังไงนะคะ
นี่อ่ะ
อุปกรณ์นะคะมี
หนูขยับมาแล้วนะหญิง
เบียงเลย
ผัก
สะดวกไหม
เบียงเอาเบียงเอาโจ๊กอ่ะนี่
ช้อน
อ่ะอยู่นี่จ้ะพี่จ๋า
ที่แน่นนะคะ
แซนด์วิชให้สามอันนะแซนด์วิชเขาให้เราสองอัน
อ๋อสองค่ะสอง มีอกไก่เช้านี้เราจะทำแซนด์วิชอกไก่กันนะคะทุกคน
ทานค่ะทาน
วันนี้เราฮะทานแล้วเหรอ
ทานค่ะไม่มีกล้วยใช่ไหมคะไม่มีกล้วย
ทำ ไม่มีค่ะ ไม่มีกล้วยค่ะ แล้ววันนี้เรามีสมาชิกในกลุ่ม
แสดงว่า รังเกียจกล้วยจัดเหรอ
ไม่ยังกินกล้วยได้ค่ะแต่ยกเว้นกล้วยปั่น
มาใหม่ คือพี่อิ๋ม
เท้าสั้นครูเพราะว่าสงสารหัว
อันนี้เราฉีกอกไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไซส์ขนาดไหนไม่รู้แหละ
ไปซิมาโย
แล้วก็มี จะทำเป็นโยซอสโยเกิร์ตใช่ไหม อันนี้คือโยเกิร์ตอยู่ข้างหน้า
ใช่
ขอบคุณค่ะ ถ้าอย่างนี้ย
แอบดม
เราทำแล้วเราเอาไปอบได้ไหมทำเสร็จแล้วเราก็ยังไม่อยากกินเราอยากกินให้มันแบบ ก็บอกว่าไม่ไหวอันนึงกระเป๋าแล้วก็ไม่ใส่ผัก
ผัก
อันนี้เริ่มผสม
นี่ถ้วยอะไรวะ
น้ำ ที่จะใส่ในแซนด์วิชนะคะ มันก็จะมีโยเกิร์ต
อ่ะหนูยอดลงอ่ะ ช้อนค่ะ
แล้วก็มีผสมพวกบีบมะนาวด้วย แล้วก็มีใส่เกลือเล็กน้อย
จะหกในนี้เหรอวะ
อันนี้เป็นสูตรโยเกิร์ต
นี่เราบีบมะนาวกันเลยนะ
บีบมะนาว
บีบเยอะนะคะมะนาวอ่ะ
มันจะเปรี้ยว
เราเป็นคนเปรี้ยว
อันนี้ถ้วยอะไรหนักๆ
เฮีย อันนี้คือโยเกิร์ต
ไหนอ่ะ
อืม
อันนี้ถ้วยโยเกิร์ตใช่ไหมคะ
มะนาวอยู่ไหนเอ่ย
มะนาวอยู่นี่จ้า อันนี้